สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายมื้อนี้บิ๊กหอยพามายังตลาดเกาหลีครับผมมาชมตลาดเกาหลีนำกันครับผมเป็นตลาดนัดนะครับ พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับผม ไปชมตลาดนำกันครับ ปลาแล้วพี่น้อง ปลาตัวละหมื่นวอน เอารถให้ปลาตายแล้ว อืม ไปเอาเงินทอน อันนี้อันละพันบ่
นี่อันละพันพี่น้อง อันน้อยๆ
อืม
อันนั้นใหญ่ๆเป็นสองพัน ทางเขาเบิ่งอันใหญ่ๆ อันใหญ่ๆสิ เอาเบิ่ง
อืม
เบิ่งอันนี้ ว่าเขาเฮ็ดเป็นสีก็มีแหม เออ
สีงามเนาะ
ห้าพันพี่น้อง ร้อยห้าสิบ
ไปย่างต่อ ไปเบิ่งอันอื่นใหม่ก่อนพี่น้อง นำนางเอกไปนางเอกเบิ่งปลาเบิ่งปูไปเนาะ
เออ คือปลาไต เบิ่งเบิ่งปลาคอ
이거 얼마예요?
그거 이만 원만 줘.
아, 이거
มานั่น
어
이거 만 원.
만 원. สองตัวหมื่นหมื่นวอนพี่น้อง สองร้อยกว่าบาท เอาไปเฮ็ดแส่ปลาตากแห้งไว้เนาะนางเอก
อ่า
ให้ขี้ปลาไปมกพร้อมพี่น้อง ใจดีขนาด ผมเกาหลี
ของขึ้นชื่อพี่น้อง ของขึ้นชื่อเกาหลี
ได้ปลาพร้อมพี่น้อง ยุคฉะนั้น
โมโก
หกพัน
จิกุโมโกยะ
โมโกเตเทโย
จิกุโมโกยะ
그냥 먹어.
그냥 먹고 네
ได้ปลาแล้วพี่น้อง ปลาแห้ง
맛있어요?
<laughs>
<laughs>
เราชิมดูชิมดูขอเราชิมดู
ชิมเลยบ่
อ่าขอชิมพร้อมบัดนี้นางเอก แซ่บบ่แซ่บบ่หันหน้ามาเบิ่งดู
เบิ่งพี่น้อง
맛있어
맛있어요
감사합니다
감사합니다
ไปบัดนี้เนาะ
แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆปลาหวานไหมพี่น้อง
사장님 잡산 일 킬로그램 얼마예요?
팔천오백 원.
พันชอนมาจ้ะ กำลังสั่งข้าวพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวไหม อืม
เท่าไหร่ก็
แปดพันกว่า ได้ไปหมื่นหนึ่งอืม อืม ถือกอยู่ถือกอยู่ข้าวไหมเนาะ
ได้ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวสองกิโล แปดพันแปดพันพี่น้อง
แปดพัน
วอนประมาณ เท่าไหร่วะ ร้อยเก้าได้ปะ
อืมประมาณนั้นละร้อยกว่า
ย่างตั้งโดนตั้งเอา ย่างตั้งโดนตั้งนานได้ข้าวเหนียวพี่น้อง ลูกอีสานขาดข้าวเหนียวไม่ได้พี่น้อง ไปตามไปอีก
ยังยังอีก
กินลูกชิ้นพี่น้องมื้อนี้มามากินลูกชิ้น
두 개 천 원 찔를까 얘?
อืม
두 개 다 해?
โอเค
자, 천 원.
กำมันเยอะของแซ่บพี่น้องของแซ่บ
예, 예. 안 매운 거. 지금 바빠서 못 봐. 봐.
เอากิน
매운 거.
กินอยู่ตลาดเลยพี่น้องแซ่บบ่
ครับ ของมักน้อง
천오백. 네, 삼천오백.
กินไปน้ำพี่น้องซื้อไปน้ำกินไปน้ำย่างเล่นไปน้ำ
มีหอยกับหิวเข่าวเลยพี่น้องกินกันบัดนี้ มาซื้อร้านนี้ประจำครับแซ่บ กินเราก็จะย่างต่อได้สิพาไปเบิ่งหยังแหน่ค่อยติดตามได้เพื่อนๆพี่น้องเด้อ ได้ปลาไปกินน้ำบ่นางเอกมื้อนี่
ได้ปลาได้ปลาได้ปลา
อืมได้ปลาไปกินน้ำ
ปลาตาบากปลาซ่อน ปลาคอ
ตลาดคือตลาดนัดบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องกุ้งปลาหมึกมีหมด ได้แล้ววันนี้นางเอกสิกินน้ำก่อนพี่น้อง อืมน้ำผลไม้อ่าสุดยอดแซ่บ ผลไม้รวมผักรวม ไปชมไปน้ำกันเพื่อนๆย่างตลาดนัดมื้อนี้ เอกซื้อปลาข้ามไปกินได้เลยสามชนอนสามพันวอน สามชนอน เอาเลยสองถุงหล่นได้แล้วได้แล้วสองถุงบักไงเนาะ
เอ้ย
บักข้ามก็ล่างออกหลายเนาะช่วงนี้นางเอกเนาะ
แม่น
ได้สองถุงเนาะ
ไปสองถุงพี่น้อง
เออไป
ถือไป
ออเรนจี้อยู่
พอมาเยอะ
오천 원.
ซื้อส้มไปกินพี่น้องหาพัน
โอ้จะนอน
ได้หลายอย่างนางเอกมื้อนี้ กุ้งก้อนบัดนี้พี่น้อง
คุณโกคุณโก
ยี่สิบตัว หมื่นหมื่นวอนพี่น้อง ยี่สิบตัวหมื่นวอน เอาหอยอีกอีกเอาหอยอีกเอาหอยอีกหอยนางรมถุงละหาพัน ไปนางเอก ซื้อของแล้วแล้วพี่น้องสิพากันกลับบ้านแล้วของหลายหลายคนน่ะเจ้าไม่ยังแน่เต็มอาญาอยู่ พากันขอลาเมื่อกลับบ้านกันเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีร่ำรวยเงินทองจากบิ๊กหอยคนบ้านๆสวัสดีครับ